อ๋อทำไมมันเยอะอย่างงี้ทำไมมันเยอะแยะยั่วแยะเต็มไปหมดเลย กลุ่มพม่าแก๊งพม่าเอาอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ มาใหม่ละกลุ่ม301นี่ไปชุมนุมกันที่สวนสยาม <laughs> ไม่ใช่สวนสยามแดนเนรมิตขออภัยแดนเนรมิตเนี่ยปราสาทแดนเนรมิต ที่เขาทำเป็นตลาดนั่นน่ะ มึงจะไปรวมกันทุกที่เลยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ยเยอะแก๊งเยอะกลุ่มไปหมดนะนี่ก็ทรงช่างฟอร์มช่างอีกแล้วนะครับนะมั่วสุมกัน จัดงานวันเกิด Happy Birthday เราเลื่อนกันจะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นร้องเพลงกันอีกนะ เนี่ย มั่วสุมกันแล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok ก็เห็นกัน นะ เป็นอะไรกันทำไมชอบมั่วสุมกันจังเลยนะแล้วมีการซื้อมอไซค์ขี่โชว์อีกต่างหากนะ มีใบขับขี่ด้วยเหรอ คนพม่ามาซื้อมอไซค์ขี่ได้เหรอ นะครับต้องไปทำใบขับขี่นะไปดูที่มีใบขับขี่หรือเปล่า อันตรายนะครับถ้าไม่มีใบขับขี่อันตรายนะเพราะว่าอะไรครับ นะเพราะว่าการจะได้ใบขับขี่มาก็ต้องไปสอบกฎ ก็ต้องไปสอบนะคุณไปสอบผ่านแล้วเหรอ ข้อสอบเป็นภาษาไทยนะคุณอ่านออกเหรอ ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีใบขับขี่ นี่อีกหนึ่งกระทง นะเพราะการจะมีใบขับขี่เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่า มันต้องได้ภาษาด้วยนะ นะ เนี่ยครับโอ้โห เอากันเข้าไปนะ <laughs> แล้วไม่ใช่ขี่เวฟธรรมดานะขี่พวก CBR อะไรอย่างงี้ด้วยขี่รถซิ่งด้วย โอ้โห นะ ถ้าคนต่างชาติไปทำใบขับขี่เนี่ยเขาก็จะมีแผนกของต่างชาตินะ คือเขาจะมีเอาใบขับขี่มาเทียบขอได้ ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะมีหรอกนะครับ นี่แหละดูไว้ตำรวจดูไว้ครับนะ โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะไปหมดนะทั้งกลุ่ม RUK ทั้งกลุ่ม Bad Boy ทั้งกลุ่ม 037 อันนี้มา 301 อีกแล้วโอ้โห เมื่อวานก็มีแก๊งกลุ่มหนึ่งวันนี้มาอีกกลุ่มหนึ่งแล้ว นะ มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น นะ ดูแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับน่ากลัวเหมือนกลุ่มไอ้ที่ไปรวมตัวกันสวนหลวงร.9นั่นนะครับ ทำไมชอบรวมตัวกันจังเลยวะ ฮะ เป็นอะไรกันนักกันหนา นะครับ ทำไมอยู่ใครอยู่มันไม่เป็นหรือไง จะต้องมารวมกลุ่มรวมแก๊งกัน นะทำงานแล้วทำงานอะไรเนี่ยนะทำงานอะไรมารับจ้างอะไรไม่ทราบ นะ นะครับมีนายจ้างไหมเนี่ยนายจ้างรู้ไหมเนี่ยนะ เอา ก็อย่าไปทำผิดอะไรมันผิดกฎหมายก็อย่าไปทำนะ นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนแก๊ง RUK นะ รวมกลุ่มก็รวมกลุ่มกันไปแต่อย่าไปทำอะไรผิดกฎหมายแล้วกันอย่าไปจ้าเสพติดอย่าไป อะไรก็แล้วกันนะ นะครับก็ขอให้เป็นคนดีของสังคมก็พอ นะก็ ดูเอาแล้วกันนะอันนี้ก็เอามารายงานตำรวจเดี๋ยวตำรวจจะไม่รู้ว่าคนพวกนี้มั่วสุมกันอีก นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ